สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณยดา Tarot Queen นะคะ วันนี้นัดมีหัวข้อมาให้เพื่อนๆได้เลือกไพ่เล่นกันนะคะ เป็นหัวข้ออ่า อะไร <laughs> เริ่มคลิปมาก็ลืม หัวข้อความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียกนะคะ ก็เราก็จะมาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ เขาคนนั้นต้องการอะไรจากเรากันแน่นะคะ ความสัมพันธ์ถึงไม่มีชื่อเรียกไม่ชัดเจนได้สักทีนะคะ ก็เดี๋ยวนั้นมีตัวเลือกให้อ้อ ก่อนอื่นบอกก่อนว่าการดูดวงนี้เป็นการสุ่มดวงโดยรวมนะคะ เหตุการณ์อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย เพราะว่ามีพลังงานการรับชมเยอะนะคะ ขอให้เพื่อนๆดูเพื่อความสนุกสนานบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องจริงจัง ไม่ต้องซีเรียส เก็บแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆกลับไปนะคะ ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็คิดซะว่าไม่ใช่ของเรานะ อันนี้ค่ะตัวเลือกนะคะที่นัดเอามาให้เลือกทีมที่หนึ่งนะ ทีมที่สองค่ะ และทีมที่สาม หนึ่ง สอง และสามนะคะ ให้เวลาห้าวินาทีนะคะ ทำสมาธิตั้งจิตดีๆนะ โฟกัสไหมล่ะ อ่ะ เริ่มนะคะ พลังงาน ของเพื่อนๆเป็นแบบไหนนะคะ อธิษฐานจิต ว่าความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียกนี้เป็นแบบไหนกันแน่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนัดจะไปทำทีมที่หนึ่งนะ ส่วนใครที่ยังเลือกไม่ได้ก็ กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วกลับไปตั้งจิตทำสมาธิและเลือกทีมเลือกกำไรก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำที่ทีมที่หนึ่งนะคะ อันนี้นะ เพื่อนๆที่เลือกทีมที่หนึ่ง มาดูว่าสถานการณ์นะคะ ของทีมที่หนึ่งเป็นแบบไหนนะตอนนี้นะ สถานการณ์ของทีมที่หนึ่งนะคะ เป็นแบบไหน The Fool นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ ราชาถ้วย ห้าดาบค่ะ อีกใบหนึ่งนะ เดวิลนะคะ สถานการณ์ของคุณและคนที่คุณถามถึงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นัดมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ได้พูดคุย ได้มีการดูแลเอาใจใส่ support ช่วยเหลือกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรึกษา หรือในเรื่องของการช่วยเหลือ ในเรื่องการเงินการงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือน เรื่อยๆ ไม่ได้มีจุดโฟกัสอะไรที่ที่จะยืนยันชัดเจนได้ว่า เราอยู่ในสถานะไหนนะคะ ไม่คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ยังรักอิสระรักความสนุกสนานนะ ยังชอบใช้ชีวิตลันลาใช้ชีวิต ไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้อยากลงหลักปักฐานนะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ก็รู้จักกันมานานเนาะ มีการช่วยเหลือกัน มีการดูแลกันและกัน ถามว่ามีความรู้สึกดีๆไหม เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กัน มีความ อ่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากที่จะเอาชนะใจนะคะ นั้นมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีการดึงดูดเข้าหากันด้วยนะคะ อ่า ทั้งในเรื่องของ การอยากเอาชนะใจ ทางด้านของความรู้สึก ในเรื่องของเพศด้วยก็ได้นะคะ มีพลังดึงดูดซึ่งกันและกัน เขาหรือคุณอาจจะมีเสน่ห์ต่อกันมากนะคะ เป็นอะไรที่ตัดกันยากนะคะ ความสัมพันธ์คาราคาซังไม่ได้พัฒนาไป แต่ว่าก็ตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะ ถ้านี่เป็นพลังงานของคุณก็รับฟังต่อนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าในเมื่อความสัมพันธ์เนี้ย เขายังอยากใช้ชีวิตอิสระ หรือต่างคนต่างยังอยากใช้ชีวิตอิสระอยู่ แล้วเขาคนนั้นยังต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่นะคะ เขาคนนั้นต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่ หนึ่งเหรียญค่ะ ชาริออต สี่เหรียญค่ะ ห้าเหรียญค่ะ อีกหนึ่งใบนะ หกเหรียญ อ่ะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เขา ต้องการอะไรกันแน่ เป็นไปได้ไหมว่า คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะในเรื่องของ ที่อยู่ อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ จะต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่กันถึงจะได้พบเจอนะคะ หรือเป็นคนที่อายุแตกต่างกัน ชาติศาสนาสัญชาติแตกต่างกัน ทัศนคติแตกต่างกันก็ได้ ถามว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเหมือนกันนะ เขาก็อยากจะเริ่มความสัมพันธ์ เขามีความหวง อืม เนี่ย เขามีความห่วงนะ นัทมองว่าเขามีความห่วงคุณ เขาไม่ได้อยากปล่อยให้คุณไปใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่น หรือว่าได้ไปพบเจอกับคนอื่นนะคะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ นะ อยากจะมีการ ช่วยเหลือดูแลให้กันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เขาขาดคุณไม่ได้นะ เขาไม่ต้องการที่จะเสียคุณไปจากชีวิตนะคะ ไม่อยากเสียคุณไปจากความสัมพันธ์นี้ ถ้าอย่างนั้นก็มาถามต่อเลยว่า แล้วในอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ในอนาคตความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหน อืม Justice ค่ะ ราชินีไม้ สามไม้ค่ะ เก้าเหรียญ สิบถ้วยค่ะ ในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหน นัทบอกได้เลยว่าจะมีการ ตัดสินใจในอนาคตนะคะ ตัดสินใจอะไรล่ะ ตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆของเราดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีอิทธิพลต่อใจของเขามากๆ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรานะคะ อืม ปกติเนี่ย อ่า ปกติเนี่ยไพ่ เก้าเหรียญน่ะจะเป็นไพ่ที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองถูกไหม แต่สำหรับสำรับนี้เนี่ย โฟกัสไหมอ่ะ หน้าเขาจะดูแบบ ไม่มีความสุขเลยนะกับการอยู่ตัวคนเดียว <laughs> เหมือนว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แหละ แต่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ เป็นสิบเหรียญ มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ มีความสุขความพร้อมทางครอบครัวมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณและเขาจะเป็นไปในทิศทางที่ดี จะได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอนค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับทีมที่หนึ่งก็ขอให้โชคดีนะคะ อะไรที่เป็นพลังบวกเป็นแรงใจก็เก็บเอาไปไว้ฝันไว้ฟินกันได้นะคะสำหรับอะไรที่ไม่ดีนะพูดที่มีอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดเนาะ ก็จบแล้วสำหรับทีมที่หนึ่งไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทีมที่สองนะคะ ใครที่เลือกกำไรอันนี้นะ ทีมที่สองเรามาดูกันว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าไม่ตรงก็เลือกกองอื่นก็ได้ ทีมอื่นก็ได้นะ แต่อยากฟังทีมนี้ก็โอเคค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญ สองดาบ ราชาเหรียญ โอ้โห ราชาดาบนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เอ่อ เหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ มีการอธิษฐานขอ การร้องขอ การขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือว่าฝ่ายตัวคุณเองก็ได้นะคะ เป็นการร้องขอความรักดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ แล้ว ก็ได้เจอกัน ได้ ได้ อ่า มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีความชัดเจน เพราะอะไร เพราะว่า เขายังมีความสองจิตสองใจนะคะ เขายังมีความสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี ยังไม่มีการตัดสินใจ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของความรัก ที่ผ่านมาหรือความรักในช่วงนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ของความนิ่งเงียบ นะ นิ่งเงียบ ถามว่ารู้สึกดีไหม รู้สึกดีนะคะ แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ยังไม่รู้ว่า จะเอายังไงดี เอ่อ แต่นั้นมองว่าไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเขาคงจะตัดสินใจแล้วล่ะ นะ แต่ตอนนี้ขอนิ่งก่อน ขอคิดก่อน ขอชั่งใจก่อนนะคะ เป็นอะไรที่ คิดยากมากๆสำหรับเขานะ เป็นเพราะอะไรนะ <laughs> เอามาดูต่อแล้วเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่นะคะ ทำไมถึงไม่ชัดเจน ทำไมถึงไม่มีชื่อเรียก เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่ อืม เก้าถ้วยนะคะ เจ็ดดาบ อุ๊ย จัสติกมาอีกแล้ว เหมือนทีมที่หนึ่งเลย นัดบอกแล้วว่าจะมีการตัดสินใจนะ Judgment และสามไม้นะคะ เขาต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์นี้ คือเขามีความสุขนะ เขามีความสุขที่อ่า ได้มอง ได้ส่อง เป็นการส่องที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ อาจจะอ่า ไม่มาส่องเฟซอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ ไม่ได้มีการกดไลค์ ไม่ได้มีการคอมเมนต์นะคะ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรให้คุณได้รู้ตัวว่าเขาเข้ามาส่องนะคะ ส่องทำไมล่ะ ส่องเพื่อประกอบการตัดสินใจในอนาคตนะ เขาต้องการอะไร เขาต้องการโอกาสนะคะ เขาต้องการโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นไปได้ไหมว่า ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหากันหรือว่าไม่ได้คุยกัน หรือว่าเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่มีความแอบรักแอบชอบกันของคนทั้งสองคนและไม่ได้มีการเปิดเผยความรู้สึกนะคะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือการส่องเกิดขึ้นนะคะ ไม่คุณส่องเขาก็เขาส่องคุณหรืออาจจะเป็นทั้งคู่เลยก็ได้นะ มาถามไพ่ต่อว่าแล้ว ในอนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน ในอนาคตนะคะ คนทีมที่สอง ความสัมพันธ์จะ เป็นไปในทิศทางไหนคะ แปดไม้ ราชาเหรียญ สิบถ้วย สตาร์ สี่ไม้ค่ะ ในอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหน อืม นัทคิดว่าในอนาคตความสัมพันธ์จะ เปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะ จะมีการพูดคุยการสื่อสารแบบ ฉับพลัน หรืออาจจะมีการบอกความรู้สึก ให้ได้รับรู้นะคะ จากการที่เขานิ่งมานานนะ เขาอาจจะแสดงทีท่าหรือไม่ก็สื่อสารออกมาเป็นคำพูดเลยก็ได้ เป็นข้อความส่งข้อความอะไรแบบนี้มาหาก็ได้นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ และ นัดมองว่ามีโอกาสที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งเลยนะ อาจจะไม่ใช่แค่บอกความรู้สึก อาจจะขอเป็นแฟน ขอสานสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เลือกสถานะที่ชัดเจน เพราะว่าเขาทนไม่ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆของเราดูโดดเด่นมีเสน่ห์ มีสง่าราศีมากๆเลยนะ เขาเขาชอบ เขาเพ้อฝัน เขาใฝ่ฝันหานะคะ ยังไงเขาก็จะตกลงปรงใจกับเพื่อนๆแน่นอนนะคะ ในอนาคตก็ยินดีด้วยนะคะ ก็จบแล้วสำหรับทีมที่สองนะ ก็ขอ อ่า ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะ แล้วก็ใครมีอะไรที่จะมาพูดคุยมาเม้าท์มอยให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้นะคะ นัทจะได้มาอ่านจะได้เอ่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วทีมที่สอง บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ทีมที่สามนะคะ ที่สามใครเลือกอันนี้ ทีมที่สามอ่ะ มาดูสถานการณ์ซิว่าสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแบบไหนกัน ถึงมีความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียกเกิดขึ้นนะคะ อืม Lover Love มาตั้งแต่ใบแรกเลยนะจ๊ะ High Priestess สิบไม้ค่ะ โอ้ Tower สองถ้วย ของงงงวยแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ <laughs> อ่ะ Lover นะคะ คู่ High Priestess นัดมองว่าเป็นความรักความสัมพันธ์หลบๆซ่อนๆ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก ให้กันและกันรู้นะคะ เป็นการปกปิด ความรู้สึก เพราะว่า นัดมองว่าการที่เขาหรือว่าคุณจะ เปิดเผยความรู้สึกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไพ่ใบนี้ไหม สิบไม้ นัดมองเนี่ย แทบไม่เห็น แทบ แทบไม่เห็นหน้าคน หอบเลยอะ เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยเขามองไม่เห็นหนทาง ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เขาก็เลยไม่กล้าที่จะสื่อสาร ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์ ไม่กล้าที่จะบอกนะคะ เห็นไหม กลัวว่าถ้าบอกไปแล้วมันจะต้อง พัง ความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนเดิม กลัวจะเสียความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่มีชื่อเรียกนะจ๊ะ อ่ะ มาดูต่อแล้วเขาคนนั้นต้องการอะไรในความสัมพันธ์กันแน่ เขาต้องการอะไรคะในความสัมพันธ์นี้ Emperor สี่ถ้วย ราชาไม้ ราชาเหรียญ รู้สึกว่าจะออกทุกกองเลยไหมเนี่ย Page of Swords ภาษาอังกฤษมาจากไหนเอ่ย อันนี้คือเด็กถือดาบนะคะ ใช่ไหม ใช่สิ เด็กถือดาบ อ่า เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ อืม นัดมองว่าเขาต้องการ เป็นครอบครัว ต้องการแต่งงาน ต้องการให้คุณมาอยู่ในชีวิตเลยนะคะ มองไกลถึงขนาดนั้นเลยนะ Emperor อยากแต่งงาน อยากครอบครองนะคะ อยากให้คุณมาอยู่ในชีวิต แต่ ต้องนิ่งไว้ก่อนนะคะ ต้องคิดวางแผน ต้องคิดวางแผนต้องใช้สติปัญญามากๆที่จะ วางแผนเพื่อให้ได้คุณมานะคะ เพราะเขากลัวว่าการตัดสินใจของเขา มันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนั่นเองนะคะ ต้องการอะไรต้องการแต่งงานนั่นแหละ แต่ยังไม่กล้าที่จะสื่อสารนะคะ อยากจะชัดเจน อยากจะได้มาเป็นคนในครอบครัว อยากจะได้คุณมา อ่าอยู่ใน มีชื่ออยู่ในทะเบียนสมรสทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมาดูว่าในอนาคตเขาจะกล้าบอกไหมนะ ความสัมพันธ์ในอนาคต เป็นแบบไหนนะคะ ความสัมพันธ์ในอนาคตของทีมที่สามเป็นแบบไหน เด็กถือเหรียญ อัศวินเหรียญ หกไม้ เด็กไม้ แปดเหรียญค่ะ ในอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหน มันก็ต้องได้พัฒนาแน่นอนแหละนะ เพราะว่านั้นมองจากเด็กเหรียญเป็นอัศวินเหรียญนะคะ จากการเฝ้ามองเฝ้าดูเฉยๆ จากการ ถือเหรียญรอจะเป็นการวิ่งเข้าหา เป็นการ เริ่มแสดงออกถึงการกระทำให้ได้รับรู้นะคะ เขาจะมีการส่งสัญญาณส่งซิกทอดสะพานหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คุณได้รับรู้ และรอฟังสัญญาณการตอบกลับจากคุณนะ ถ้าคุณโอเค ก็ถือว่าแฮปปี้ค่ะ คือเขาขอขอเทสก่อนขออ่าโยนหินถามทางก่อนนะ ถ้าเขามั่นใจว่าคุณโอเคกับเขา รับรองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงแล้ว <laughs> ไปได้สวยนะ โอเคเนาะ โหยินดีด้วยกับทั้งสามทีมนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะ ใครมีเรื่องเล่ามาเล่าให้นัดฟังในคอมเมนต์ได้นะคะ จะยินดีมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามให้นัดด้วยนะคะ ก็วันนี้จบแล้วสำหรับทีมที่สาม ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง บ๊ายบายค่ะ